สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ ตอนเช้าๆนะครับ ก็มาที่สถานี รถไฟ ภูตาหลวงนะครับนะก็ มาดูสถานีรถไฟที่ออกจากกรุงเทพมานะครับ ท่านที่จะมาจากกรุงเทพแล้วมาที่สัตหีบภูตาหลวงตรงนี้นะครับ ก็ มีทั้งรถธรรมดารถแอร์นะครับนะก็ถือว่าเป็น สถานีที่ ค่อนข้างที่จะ ส่วนตัวเงียบสงบนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมนะครับท่านผู้ชมว่าอันนี้เป็นตารางเวลากำหนด เดินรถสถานีรถไฟ บ้านพลูตาหลวงนะครับนะก็มีขบวน สถานีกรุงเทพบ้านพลูตาหลวงตั้งแต่ 6:55 ก็มาถึงก็ 11 โมงนะครับนะเป็นรถธรรมดาจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับนะ มี 283 284 แล้วก็มีรถเร็วนะครับ 997 998 นะครับกรุงเทพบ้านพลูตาหลวงก็คือออกจากกรุงเทพ 0.65 มาถึง 9:50 นะครับนะท่านที่จะเดินทางโดยรถไฟก็มาได้อย่างสะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีขากลับนะเวลา 15.50 นะครับถึง 18.15 กรุงเทพนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานีรถไฟที่ให้ความสะดวกนะครับถ้ามาทางรถไฟนะครับนะ ท่านผู้ชมครับนอกจากที่สถานีแล้วยังมีสิ่งที่น่าชมนะครับนะ ก็คือ ตู้รถไฟเก่าๆนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นกระบวนการรถไฟที่ เก็บมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ดูท่าทางนะครับดูนะครับตู้รถไฟนะครับ ก็มีการเพ้นสีแล้วก็ มีการ เก็บไว้นะครับนะตรงด้านข้างนะครับนะก็เป็นการอนุรักษ์ของเก่านะครับนะ ซึ่งเป็นตู้รถไฟที่ยาวน่าดูนะครับ สถานีรถไฟก็ สะดวกสบายนะครับ ท่านที่จะมาสัตหีบก็ขึ้นรถไฟมาโดยด้วยราคาที่ไม่แพงนะครับ170 กว่าบาท แล้วก็ ตั๋วธรรมดา ก็ไม่ถึง 40 บาทครับนะก็ถือว่า ถูกมากครับครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ มาดู ตู้รถไฟสมัยเก่านะครับที่อยู่ด้านข้าง สถานีรถไฟภูตาหลวงนะครับนะ นี่นะครับ ก็คือเป็นสมัยน่าจะเป็นตั้งแต่สมัย แรกๆนะครับนะสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ผมว่านะรถไฟรุ่นนี้ ก็จะเป็นขบวนเก่าๆที่ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ